อันนี้ที่หาดป่าตองเหมือนกันนะคะภูเก็ต ตอนนี้พยายามจะถ่ายเห็นว่าโอเคนะที่ป่าตองเนี่ยมี มีเอ่อนักท่องเที่ยวเข้ามาบ้างคนไทยบ้างฝรั่งบ้างนะคะ แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตามตึกต่างๆนี่เขารู้สึกว่าเขาจะซ่อมแซมแล้วถึงมาเปิดได้บ้าง เมื่อเทียบกับกะตะกะลนนี่ตรงกันข้ามเลยค่ะ อันนั้นร้างเลยยังร้างอยู่นะคะ ดูสินะ เอานับได้นะคะเพื่อนๆที่อยากจะได้ข้อมูลว่าอ้าวตอนนี้ตอนนี้เอ่อภูเก็ต มีชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะไหมนะคะ ดูจากตามวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ อืมส่วนมากนี่จะเห็นคนมาเริ่มเริ่มต้นทำความสะอาดนะคะสงสัยจะเตรียมสำหรับเอ่อหนึ่งพฤศจิกามั้งคะ ก็พอมีบ้างเดินบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะคน อ่าเดี๋ยวเราจะแวะให้ดูถนนบางลานะคะบางลานี่คือ ถนนที่ เอ่อ ชุกชุมเลยของของเอ่อภูเก็ตนะคะอ๋อแต่ยังไปไม่ถึง โอเคเรามาจอดตรงนี้ก่อนนะคะโอเคเรามีตอนต่อไปค่ะ